สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันที่ผมเอาเรื่องของเบาหวานมาอีกแล้วมาพูดให้ฟังเหตุผลที่เอามาพูดให้ฟังเพราะว่าเมื่อวานนี้คนเป็นเบาหวานโทรมาเยอะมากเลยนะครับมาสั่งของด้วยมาปรึกษาด้วยหลายสายทีเดียวนะครับเบาหวานอาจจะเป็นเพราะว่ามีคลิปหนึ่งที่เราใส่ลงไปใน Facebook ที่เกี่ยวกับเรื่องเบาหวานเมื่อ 2-3 วันหรือ 3-4 วันก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นคลิปที่ดีที่อธิบายความต่างๆไว้ได้ละเอียดดีนะครับก็คนคงสนใจจากคลิปนั้นเยอะนะฮะจากคลิปนั้นเยอะมาจากต่างจังหวัดอะไรกันก็โทรศัพท์มาก็เป็นอะไรที่ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจให้ความติดตามให้การไว้วางใจศูนย์ซีเกรนแล้วก็ สั่งซื้อไปทานก็ถือว่าท่านก็มีความเชื่อมั่นสูงสุดในศูนย์ซีเกรนของเรานะครับก็ขอขอบคุณนะตรงนี้ด้วยวันนี้ผมก็จึงเอาเรื่องของเบาหวานมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่ง่ายเบาหวานไม่ใช่เรื่องยากครับเบาหวานไม่ใช่เรื่องยากเบาหวานเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายไม่ยากอะไรไม่เหมือนกับโรคอื่นที่ความเป็นมาอาจจะหลับซับซ้อนอยู่ที่การกินอย่างเดียว <laughs> ปัญหาของเบาหวานอยู่ที่การกินอย่างเดียวนะครับการกินเท่านั้นเองอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นมาแทรกซ้อนเลยนะอาจจะแทรกซ้อนบ้างเล็กน้อยจากการรักษาโดยการใช้ยาบางชนิดที่ไปทำลายตับอ่อน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของผู้ให้การรักษานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันนั้นก็ถือว่าเป็นเบาหวานไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าตับอ่อนพังไปเลยอันนั้นไม่นับอันนั้นก็อาจจะคนที่เป็นเบาหวานลักษณะแบบนี้ก็อาจจะฟังได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ 99.999% มาจากการกินทั้งล้วนเลยการกินที่เรา กินแบบกินผิดๆนะกินผิดๆแบบที่เราไม่รู้ตัว ว่าเรากินผิดพลาดแต่ว่าเพลิดเพลินในการกินแล้วกินไปทุกวันทุกวันเกิดความอร่อยกินนู่นก็อร่อยกินนี่ก็อร่อยแล้วอาหารที่มันส่งเสริมให้เกิดการเป็นเบาหวานส่วนมากก็จะเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงทั้งนั้นแหละ พวกแป้งกับน้ำตาลนะครับเพราะว่าพวกแป้งน้ำตาลไขมันพวกนี้เวลามันโดนไฟแล้วมันจะหอมกลิ่นจะหอมรสอร่อยนะครับกลิ่นจะหอมรสอร่อยคนก็นิยมกินอาหารประเภทนี้กันเยอะหมูกระทะนี่แหละบิงซูหมูกระทะพวกนี้นะครับเป็นอะไรที่ทานไปมากๆและประจำแล้วโอกาสที่จะทำให้ร่างกายสะสมน้ำตาลในเลือดให้มากขึ้นมากขึ้นได้คนเป็นเบาหวานเป็นได้ทั้งคนอ้วนและคนผอมนะครับไม่ใช่คลิปดิฟังทีวีโทรทัศน์เขามาวิเคราะห์กันเรื่องของเบาหวานเรื่องของการกินอาหารเรื่องของต่างๆฟังแล้วดูก็ขำๆเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความรู้ทั้งสองท่านมานั่งคุยกันเรื่องเบาหวานฟังดูแล้วมันตลกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต่างๆแล้วเนี่ยมันหลุดออกไปแล้วก็ไปสู่ประชาชนที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ผิดไป เรื่องเบาหวานนี่เป็นเรื่องที่ อยากบอกแล้วว่ามาจากเรื่องของการกินอย่างเดียวดังนั้นเวลาที่เราจะจัดการกับโรคนี้นะถ้าเผื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นโรคเบาหวานนะก็จัดการเรื่องของการกินอย่างเดียวแต่นี่ปัญหามันมีอยู่ว่าการจัดการกับการกินอย่างเดียวเนี่ยเริ่มต้นจากการกินอย่างเดียวแล้วมากินให้ถูกต้องเลยเนี่ยอันนี้พูดตรงๆว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะว่าการกินผิดมาให้การมากลับมากลายเป็นการกินที่ถูกเนี่ยพูดมันง่าย <laughs> พูดมันง่ายแต่เวลาลงมือทำจริงๆมันทำไม่ได้หรอกเพราะการที่จะเปลี่ยนอาหารจากการกินให้เป็นเบาหวานมาเป็นการกินให้หายจากเบาหวานต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอาหารการกินมันคนละเรื่องนะคนละเรื่องคนละรูปแบบคนละประเภทดังนั้นถ้าเผื่อเราคิดว่าโอ้ยเปลี่ยนวิธีการกินเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้นพูดมันพูดง่ายนะแต่เวลาทำมันทำไม่ได้หรอกไม่ทำยากนะบอกแล้วมันไม่ทำยากทำไม่ได้เลยการันตีตรงนี้นี่คือความยากของการจัดการหรือการบำบัดโรคเบาหวานด้วยวิธีการทางด้านธรรมชาติหรือทางด้านโภชนาการเพราะว่าคนเราเริ่มต้นผิดไปเริ่มต้นที่การกินปรับการกินปรับอยู่ได้ 3-4 วันไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันไม่อร่อยมันกินไม่ลงแล้วจะให้กินอย่างนี้ไปอีกเป็นเดือนๆตายแน่นอนเนี่ยคนไข้คิดแบบนี้นะคนไข้คิดแบบนี้ก็เลยกลายเป็นล้มเหลวไปดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็พยายามปรับอาหารให้มันถูกต้องแล้วก็ยึดมั่นว่าเดี๋ยวก็หายเพราะว่าเรา มีอาหารดีหรือมีสมุนไพรดีอะไรเงี้ยนะพักเดียวแหละครับไม่กี่วันต่อให้ไม่ถึงสัปดาห์เดียวผมว่านะล้มเหลวเลิกแล้วก็กลับไปกินอาหารอร่อยเหมือนเดิมเบาหวานก็กลับมาใหม่นี่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าท่านเริ่มต้นผิดปัญหาอยู่ในการกินแต่ท่านเริ่มต้นด้วยการกินแก้ไขการกินโดยทันทีอันนี้ผิดวิธีที่ถูกต้องคือต้องเริ่มที่ใจก่อนเริ่มที่ใจก่อนดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแล้วอยากจะหายเบาหวานให้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนให้เริ่มต้นที่ self talk ก่อนคุยกับตัวเองก่อนว่าการหายจากเบาหวานนะ ต้องเข้าใจว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอาหารการกินอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงไหวไหมถามตัวเองก่อนว่าไหวไหมกำลังใจมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะสู้กับการ ที่เราจะต้องคิดว่าการเปลี่ยนอาหารมาเป็นความทุกข์ทรมานอย่างนี้ล้มเหลวแน่นอนถ้าตั้งต้นด้วยการคิดแบบนี้ก็ไปไม่รอดนะครับเบาหวานก็คงอยู่กับท่านตลอดไปเหมือนเดิมดังนั้นวิธีการเริ่มต้นที่ถูกต้องคือต้องเริ่มต้นที่ใจตัวเองก่อนแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคนที่เป็นสิ่งแวดล้อมภายในบ้านภายในครอบครัวสนับสนุนแค่ไหนเข้าใจแค่ไหนยินดีมายืนเคียงข้างท่านแค่ไหนเพื่อที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้ท่านสามารถที่จะปฏิบัติแบบทวนกระแสอย่างแข็งขันได้อย่างตลอดรอดฝั่งได้อันนี้ท่านเตรียมคนไว้หรือยังเตรียมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสามีภรรยาต่างๆเตรียมไว้หรือยังที่จะเป็นตัว อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวให้กำลังใจท่าน cheer up ท่านแล้วก็ไม่ชวนท่านไปกินอาหารอร่อยบางครั้งบางบ้านนะเบาหวานเขาเป็นเบาหวานอยู่คนหนึ่งแต่ในครอบครัวนี้มีคนหลายคนแล้วก็กินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยต่อหน้าคนเป็นเบาหวานแต่คนที่กินอาหารอร่อยอร่อยนี่ยังไม่เป็นเบาหวานก็ happy ไปในการกิน แล้วบอกให้คนเบาหวานคุมอาหารอย่างนี้ก็ทำไม่ได้หรอกครับเพราะพวกท่านยังนั่งกินอาหารกันซวบซวบซวบแบบอร่อยอร่อยอยู่เลยนะเราจะบอกให้คนเป็นเบาหวานมาควบคุมอาหารเขาจะไปควบคุมที่ไหนเอาอาหารอะไรมาให้เขากินควบคุมอย่างไรแค่ใจดูท่านกินอย่างด้วยความอะไรก็ใจแป้วแล้วมีหนำซ้ำก็ โจรเข้าไปร่วมวงด้วยหมดเรื่องไปกินอร่อยด้วยกันด้วยคนอีกคนหนึ่งมากกว่านั่นคือความล้มเหลวของคนที่พยายามแก้ไขจากโรคเบาหวานแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะว่าใจไม่พร้อมสิ่งแวดล้อมไม่พร้อมดังนั้นสิ่งแรกที่จะต้องจัดการก่อนก็คือเรื่องของใจของตัวเองต้องเข้าใจนะว่าการเปลี่ยนอาหารมาเป็นอาหารที่สามารถทำให้เบาหวานหายไปเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งเลยนะไม่ใช่อาหารอย่างที่เป็นคนที่เป็นของชอบที่คุณกินอยู่นะคนละเรื่องเลยนะต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ต้องรับได้ก่อนว่าเอาละฉันยอมเปลี่ยนอาหารมาเป็นอาหารธรรมชาติที่ทำให้เบาหวานลดลงได้โอเคกินแล้วน้ำตาลลดลงแล้วสามารถเลิกยาเด็ดขาดแล้วกลับมาเป็นคนปกติได้แล้วแต่ต้องเปลี่ยนอาหารใหม่โอเครสชาติไปชิมมาซะก่อนนะครับรสชาติมันคนละเรื่องคนละแบบกันเลยแต่ก็โอเคใจยอมรับได้ ก็ผ่านไปขั้นตอนหนึ่งถือว่าใช้ได้อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อม คนรอบข้างในครอบครัวจะต้องให้ความร่วมมือนะครับจะต้องให้ความร่วมมือและคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเองเวลาในครอบครัวเขาทานอาหารกันเนี่ยพยายามแยกตัวออกมานั่งดูทีวีมาอ่านหนังสือมาทำสมาธิหรือมาจัดสำรับต่างหากของตัวเอง หรือถ้าเก่งกาจมากสามารถที่จะกินอาหารร่วมเขาได้ก็กินอาหารร่วมวงเขาได้แต่ว่าเลือกกินอาหารบางประเภทในสำรับนั้นเป็นอาหารที่เรากินได้ข้าวต้องแยกต่างหากแน่นอนข้าวนี่นะครับต้องเป็นข้าวกล้องหรือข้าวที่ไม่ขัดสี หรือข้าวที่ขัดสีน้อย ที่เป็นบราวน์ไรซ์ที่เป็นสีน้ำตาลทั้งวงเขากินข้าวขาวกันไม่เราตั้งหม้อเล็กๆไปซื้อหม้อหุงข้าวเล็กๆมาไม่กี่ร้อยบาทหรอกหุงเองนะครับตักข้าวกล้องตักข้าว ใส่จาน นะข้าวกล้องใส่จานแล้วก็ทานนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำส่วนจะกินกับข้าวอะไรอาจก็สามารถร่วมวงก็ได้แต่ก็ต้องเลือกกินที่กินได้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้มีวินัยสูง นะครับจิตใจต้องมาก่อนเพราะคนที่ไม่มีความพร้อมทางด้านจิตใจทำไม่ได้แบบนี้นะครับทำไม่ได้กลายเป็นเรื่องยากไปเลยกลายเป็นเรื่องยากไปเลยดังนั้นข้อที่1ในการที่เราจะต้องการแก้ไขให้หายจากเบาหวานข้อที่1ที่ผมเขียนไว้ในข้อปฏิบัติทั้งหมด8ข้อ ก็คือเรื่องของใจใจและกำลังใจและความถูกต้องในการปฏิบัติเตรียมหรือยังเตรียมไว้หรือยังเนี่ยสำคัญมากนะครับเตรียมไว้หรือยังต้องเตรียมให้พร้อมก่อนกำลังใจต้องมาเต็มพร้อมเสมอที่จะกินอาหารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนละรสชาติกับอาหารที่เราเคยกินและทำให้เราเป็นเบาหวานอันนั้นแต่ต้องไม่ได้แต่มากินกลุ่มใหม่ที่เป็นรสอีกรสหนึ่งไปเลยเปลี่ยนรสชาติต้องรู้สึกอร่อยกับมันรู้สึกรับได้รู้สึกอร่อยไปกับมันใจพร้อมโอเค จะให้กินกี่เดือนกี่ปีให้จนกว่าเบาหวานจะหายมาเลยทำได้แน่นอนพร้อมใจพร้อมความพร้อมมาอันนี้โอเคถ้าใจท่านแบบนี้โอเคเลยครับสามารถที่จะหายจากเบาหวานได้นี่ยังไม่ได้เริ่มต้นปฏิบัติเลยนะนี่ยังไม่เริ่มปฏิบัติเลยนะเพียงแค่ข้อที่1การเตรียมตัวการเตรียมตัวกับการเตรียมใจ ต้องเตรียมให้ได้ก่อนผมให้ความสำคัญข้อที่1นี่เป็นความสำคัญอันดับหนึ่งนะในข้อปฏิบัติทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะที่เรามีเป็นข้อปฏิบัติเรื่องของปฏิบัติเพื่อลดเบาหวานลดความดันลดไขมันลดไตเสื่อม อันนี้เป็นอาหารกลุ่มเดียวกันเราใช้อาหารกลุ่มเดียวกันในการรักษาดังนั้นข้อที่1ไม่ได้เริ่มต้นจากการกินแต่เริ่มจากใจแล้วก็ต้องคุยกันนะในครอบครัวต่อไปนี้ฉันจะกินอาหารที่จะรักษาเบาหวานนะไม่อยากกินยาตลอดชีวิตแล้วนะให้ใคร ที่เป็นคนในครอบครัวต้องรับรู้ด้วยต้องเตรียมตัวต้องสนับสนุนด้วยนะไม่ใช่มาล้อเลียนกันไม่ใช่ว่าไปซื้อทุเรียนมาพูหนึ่งมาแกว่งต่อหน้าเป็นไงชอบไหมกินไหมกินไหมมายั่วไงไม่ควรทำนะไม่ควรทำอย่ายั่วกันอย่ายั่วกันอย่าล้อกันนะครับไม่ควรทำอยากจะกินทุเรียนก็ไปกินเลยไปกินหลังบ้านเลยอย่าไปให้คนไข้เขาเห็นนะนี่คือสิ่งที่คนรอบข้างจะต้องให้ความร่วมมือด้วยต้องมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันอย่างจริงใจแล้วก็พร้อมที่จะ support อาหารการกินก็ต้องจัดเตรียมจะให้วางต่างหากหรือจะให้กินร่วมกันบางอย่างหรือจะให้อะไรก็เตรียมตัวให้ถูกต้องเมื่อใจพร้อมคนรอบข้างพร้อมอุปกรณ์พร้อมโอเคเริ่มเลยอีก7ข้อที่เหลือหมูมากเป็นเรื่องหมูมากเป็นเรื่องที่ง่ายมากดังนั้นข้อที่1เนี่ย ผมสังเกตไหมผมใช้เวลาพูดเยอะนานนะฮะ15 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่พ้นข้อที่1เลยเพราะว่าข้อที่1สำคัญมากดังนั้นเวลาที่ใครๆโทรศัพท์มาหาผมแล้วก็มาปรึกษาปัญหาสุขภาพเนี่ยนะ ผมพยายามพูดข้อที่1ก่อนแต่เขาก็พยายามถามผมว่าเขาจะกินอะไรดีนะแต่ผมก็พยายามดึงให้เขาฟังผมพูดข้อที่1ก่อนเรื่องของใจคุณพร้อมหรือยังบางครั้งผมก็ต้องตัดออกไปพูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ฟังเขาจะเอาอาหารเลยนะจะเอาอาหารไปกินเลยถามราคาเลยแล้วกินยังไงต่างๆเหล่านี้นะครับผมแทบจะไม่อยากขายให้นะบอกตรงๆผมแทบจะไม่อยากขายให้เพราะว่าคุณเอาไปแล้วคุณก็กินไม่ถูกต้องแล้วใจคุณยังไม่ได้คุณกินไม่เกิน3วันคุณก็เลิกแล้วอาหารชุดของผมเป็นหมื่นนะครับเดี๋ยวก็เสียของแล้วก็มากล่าวหากันว่าผมอาหารของเราอาหารไม่ดีนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะช่วย support พยายาม ถามหว่านล้อมก่อนนะว่าน้ำตาลเท่าไหร่น้ำตาลสะสมเท่าไหร่น้ำหนักตัวเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรอาหารการกินที่กินมาเป็นอย่างไรต่างๆพวกนี้ผมพยายามถามอ้อมๆเพื่อหาข้อมูลก่อนว่าเราจะ support เขาทางด้านไหนดีเนี่ยนี่เวลาที่เขาโทรศัพท์มาหาผมแล้วก็ถามว่าคุณพร้อมไหม ที่จะเปลี่ยนแปลงอาหารมากินอาหารประเภทนี้ต้องกิน2มื้อนะอาหารของ myzegrain ชุดหนึ่งที่ทำมาเนี่ยราคาเท่านี้เท่านี้นะต้องกินเช้ามื้อหนึ่งเย็นมื้อหนึ่งแทนอาหารเดิมอาหารเดิมเช้าเย็นที่คุณเคยกินมาทั้งหมดไม่ว่าจะกินกาแฟปาท่องโก๋กินไข่ลวกกินโจ๊กกินข้าวยกเลิกหมดไม่กินนะครับมื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นด้วยอาหารของเราเป็นแบบนี้นี่เป็นผงชงแล้วก็มีเป็นอะมิโนชนิดเม็ดอีกชนิดหนึ่งที่จะต้องกินควบคู่ไปด้วยเพื่อใช้ในการสร้างโปรตีนเพื่อซ่อมตับอ่อนคุณนะแล้วสิ่งที่คุณต้องกินแบบนี้คุณพร้อมหรือยังคุณพร้อมหรือยังที่จะมาเผชิญสภาพการกินอาหารแบบสุขภาพแบบนี้คุณพร้อมหรือยังคุณทานได้ไหมบางคนถามเผื่อแม่คนไข้ไม่ได้คุยเองหรอกบางคนลูกสาวคุยให้ลูกสาวคุยมาโทรมาคุณแม่เป็นเบาหวานอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ดูอาการดูรายการอาจารย์อยู่สนใจผมก็ถามลูกสาวว่าแล้วถ้าเกิดจะให้คุณแม่คุมอาหารเข้มงวดเนี่ย คุณแม่จะยอมไหมลูกสาวเริ่มอึกอักอึกอักอะไร ตอบไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่น่าลำบากใจอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยก็ตอบแบบนี้ ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณแม่จะยอมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ต้องคุยก่อนเลยว่าสิ่งแรกที่คุณแม่คุณจะต้องเผชิญกับสิ่งนี้ก็คือเรื่องของกำลังใจเรื่องของวิธีการปฏิบัติจะต้องพบกับอะไรบ้างผมก็พยายามให้ดีเทลให้ข้อมูลไปมีอยู่ไม่น้อย ที่สุดท้ายก็วางหูไปคือไม่สู้รู้แล้วว่าจะต้องเผชิญปัญหาในการกินแบบนี้นี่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 อย่างนี้คุณแม่รับไม่ไหวแน่นอนไม่สู้ก็วางหูไปเยอะนะครับมีเยอะทีเดียวผมก็ดีใจนะที่เขาไม่ รวมตัวมากินอาหารผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ต่อไปนะครับไม่มี ความสุขกันแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับผมเองก็อาจจะคลอนแคลนไปด้วยนี่คือสิ่งที่ผมปฏิเสธไปก่อนผมก็พยายามพูดแบบปฏิเสธว่าอย่ากินเลยอย่าซื้อเลยอย่าซื้อไปทานเลยเพราะว่ามันไม่ได้ผลเนื่องจากว่าใจของคนไข้เขาไม่รับเขายังอ่อนแออยู่เขายังติดอาหารอร่อยอยู่อย่างคนอายุมากนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่เป็นคนติดข้าวเป็นคนติดข้าวเหนียว มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งทานข้าวทานข้าวเหนียวนี่ไม่ใช่ น้อยๆต้องทานให้อิ่มถ้าไม่อิ่มจนพอใจแล้วรู้สึกว่ามันโหวงโหวงแบบนี้ยากเลยครับแล้วเวลาให้ข้อมูลไปให้วิธีการปฏิบัติไปว่าต้องอย่างนี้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 โอ้โหยิ่งยากเลยคราวนี้ยิ่งรับไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันแตกต่างกับชีวิตประจำวันที่เขาเคยเป็นมาตลอดชีวิต งั้นหัวข้อที่พูดในวันนี้คือเบาหวานเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายก็คงจะง่ายนะใช่ไหมครับไม่ใช่เบาหวานไม่ใช่เป็นเรื่องเข้าใจยากอะไร เป็นเรื่องเข้าใจง่ายแต่ใจคุณสู้หรือเปล่าทีนี้ถ้าเผื่อในกรณีที่ว่าทำได้นะครับเมื่อเข้ามาสู่กระบวนการ ปรับใจปรับต่างๆพร้อมคนไข้พร้อมลุยนะพูดในว่าในกรณีคนไข้พร้อมลุย บอกมาเลยอาจารย์อีฉันต้องทำยังไงบ้างบอกมาเลยจะทำให้ครบทุกอย่างเลย ไม่มีปัญหาแต่คนไข้เอ่ยปากแบบนี้มานี่ผมรับเลยนะคนที่หายแน่นอน และขั้นตอนในการปฏิบัติก็ไม่มีอะไรมากก็คือเปลี่ยนอาหารนั่นเองจากอาหารเดิมเช้าเย็นที่เคยกินมาทุกชนิดทุกอย่างก็เปลี่ยนไม่กินยกเลิกหมดมากินอาหารธัญพืชมาชงธัญพืชกินแล้วก็ตามด้วยนะตามด้วยกรดอะมิโนจำเป็น2เม็ดเช้าแล้วก็กินแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในมื้อเย็นก็เป็นชงธัญพืชกินตอนมื้อเย็นกับน้ำอุ่น แล้วก็กรดอะมิโนจำเป็นอีก2เม็ดเย็น มื้อกลางวันก็เป็นอาหารปกติผมไม่ได้ห้ามอะไร กับข้าวก็กินได้แต่พยายามกินอาหารที่มีรสอ่อนๆนะอย่ากินอาหารรสจัด อย่าพยายามเจิมอย่าพยายามเติมน้ำจิ้มนะครับอย่าพยายามเติมน้ำจิ้มแล้วกินกับข้าวรสอ่อนส่วนข้าวต้องเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องเพื่อจะให้เกิดน้ำตาลในเลือดอย่างช้าๆไม่เร็วเกินไปแล้วก็งดอาหารประเภทเส้นนะพวกประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยวบางคนพูดแค่ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็หน้าเบ้แล้วเพราะตัวเองเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้โหคลั่งไคล้ก๋วยเตี๋ยวมากวันไหนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนั้นนอนไม่หลับเนี่ยโอ้โหนี่ยากเลย บอกก่อนเลยอันนี้ยากเลยเนี่ยบางคนแบบนี้ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่พบก็คือว่าเวลาที่ผมถามข้อมูลส่วนตัวของคนไข้ถามน้ำตาลสะสม ถามน้ำหนักตัวถามอายุ ถามความสูง แล้วก็ถามเรื่องการกินยาบางคนบอกว่ากินเมทฟอร์มินมา2เม็ดเช้า2เม็ดเย็น บอกโอ้โหใครสั่งยาให้พี่ทานเนี่ย เมทฟอร์มิน2เม็ดเช้า2เม็ดเย็น มันเยอะมากเลยนะเนี่ย ถือว่าอยู่ในภาวะที่กินยาที่เข้มข้นมากนะครับ บางคนกินกลูโคฟาจดีหน่อยกลูโคฟาจนี่เป็นยานอกนะครับ2เม็ดเช้า2เม็ดเย็น เม็ดละ500มิลลิกรัมบ้างเม็ดละ700มิลลิกรัมบ้างโอ้โหหนักหน่วงมากใช้ยาหนักหน่วงมากผมก็เลยถามปัญหาว่าแล้วตอนนี้ท่านหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ปรากฏว่าผอม ผมก็เลยเดาออกมาได้เลยว่าถ้าแบบนี้ยากอีกจุดหนึ่งละเจอจุดยากอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ว่าเป็นคนที่หิวบ่อยคือเป็นเบาหวานเยอะใช้ยาเยอะแล้วผอมน้ำหนักตัวลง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 เร็วนะครับ ถ้าแบบนี้ ยากตรงที่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความรู้สึกหิวบ่อย หิวบ่อยโหยบ่อยทั้งที่กินอาหารไปแล้วหนึ่งมื้อเช้าอย่างเช่นกินอาหารทดแทนของผมเนี่ยนะ ชงเรียบร้อยกินหนึ่งมื้อแล้วก็ตามด้วยกรดอะมิโน2เม็ดเสร็จเรียบร้อยก็อิ่มนะ สักพักเดียวหิวละนะครับหิวละเพราะอะไรฮะเพราะว่าส่วนที่มันเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาส่วนหนึ่ง กับของระดับอาการของเป็นเบาหวานเป็นสูงงั้นคนพวกนี้จะโหยบ่อยหิวบ่อย งั้นเราก็จะต้องจัดอาหารระหว่างมื้อให้เขาทานเพื่อเขาจะได้ คลายความทุกข์ทรมานจากความโหยหิวเนี่ยให้น้อยลงนะฮะงั้นตอนเช้ากินอาหารของผมเสร็จเรียบร้อยอิ่มแล้ว กว่าจะกินอีกมื้อนึงมื้อเที่ยงใช่ไหมกินอาหารผม7 โมงเนี่ยกว่ากินอีกทีมื้อเที่ยงอีก 4-5 ชั่วโมงกว่าถึงอาหารต่อมื้อต่อไป ปรากฏว่า2 ชั่วโมงปุ๊บหิวแล้วมือไม้สั่นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดในการกินเพื่อประทังเอาไว้ก็คือไข่ต้มนะครับกินไข่ต้ม1ฟองหรือ2ฟอง1ฟองไม่อยู่เอา2ฟอง นะครับแล้วก็น้ำแก้วหนึ่งต้องกินแบบนี้นี่คือการแก้อาการโหยอาการหิวในคนที่เป็น เบาหวานหนักๆนะแต่ถ้าลองน้อยลงมาหน่อยถ้าหิวโหยมากไม่มากเท่าไหร่ก็กินแอปเปิลกินฝรั่งกินชมพู่กินแก้วมังกรได้นะครับได้หรือจะกินแอปเปิลฝรั่งชมพู่แก้วมังกรอย่างนิดอย่างหน่อยได้ด้วยแล้วก็ไข่ต้มสักฟองหนึ่งก็ได้ได้ทั้งมื้อสายและมื้อบ่ายอาการโหยหิวจะเกิดขึ้นในช่วงสายกับช่วงบ่ายอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นช่วงเวลาวิกฤตที่น่ากังวลมากคือช่วงก่อนนอนพอตอนเย็นกินอาหารผมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสักทุ่มสองทุ่มเอาแล้วอาการโหยอาการหิวมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวาน เรื้อรังหนักๆแบบนี้จะมีอาการโหยหิวมากๆนะครับก็ต้องไข่ต้มเหมือนกัน ไข่ต้มไม่ดีอย่างคือกินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นแต่อิ่ม กินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นแต่อิ่มนะครับนี่คือสิ่ง ที่เราก็ให้ไว้เป็นความรู้นะ ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยหนักๆเลยนะหนักหน่วงเลยนะ ใช้ยาเยอะแล้วก็ผอมประเภทนี้ นะครับหิวบ่อยๆก็จะใช้ วิธีการแบบนี้ก็คือมีทั้งอาหารมื้อหลักเช้าเย็นที่ผมจะเซตให้เป็นอาหารทดแทนที่เป็นผงธัญพืชผง ครับกรดอะมิโนที่เป็นชนิดเม็ดนะครับเช้าเย็นกลางวันกินข้าวกล้องกับข้าวปรุงรสอ่อนๆระหว่างมื้อก็เตรียมไข่ต้มไว้ดังนั้นไข่ต้มของคนที่เป็นเบาหวานหนักๆเนี่ย คุณต้มไว้ในวันนึง 4-5 ฟอง ต้มไว้เลย 4-5 ฟองแล้วเวลาทานไข่ต้มบอกอย่างหนึ่งอย่าจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> เพราะน้ำจิ้มมีน้ำตาลอย่าจิ้มน้ำจิ้มจิ้มพริกไทยได้นะจิ้มพริกไทยป่นได้เหมือนกันแต่ไม่จิ้มซอสนะ ซอสแดงซอสดำไม่เอาทำไม่ได้จิ้มไม่ได้นะครับ งั้นเราต้องพยายามทุกวิธีทางที่ไม่นำน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเพื่อต้องการให้ร่างกายนั้น excrete หรือดึงเอาน้ำตาลส่วนเกินออกจากร่างกายให้เร็วที่สุดโดยเฉพาะยิ่งน้ำตาลสะสมนะครับที่มันเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดงอันนั้นให้มันคลายตัวออกไป ให้เม็ดเลือดแดงมันใสสะอาดไม่มีน้ำตาลมาเกาะเกอะกรัง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนี่แหละครับก็คือวิธีการรักษาเบาหวานแบบธรรมชาติบำบัดซึ่งดีกว่าการกินยาเพราะการกินยาสุดท้ายก็ต้องเป็นอีหลอบเดียวกับที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคนที่เป็นเบาหวานแห้งเรื้อรังหรือหิวบ่อยๆนั่นแหละครับนั่นแหละ ผลจากการกินยานั่นแหละคือผลของการรักษา แบบแผนปัจจุบัน จะเป็นแบบนี้แล้วถามว่าเบาหวานหายไหมก็ไม่หายก็ยังแบกเบาหวานอยู่เต็มบ่าเหมือนเดิม แต่ร่างกายแย่เลยร่างกายทรุดโทรมซูบซีดผอมลงไปแบบนั้นกำลังวังชาลดถอยลงไปก็ยิ่งกลายเป็นอาการหนักขึ้นหนักขึ้นสุดท้ายไตวายนะครับนี่คือวงจรของการรักษาเบาหวานแบบการใช้ยาดังนั้นใครการใช้ใครใช้ใครให้พอรักษาแบบผมผมไม่ใช้ยานะแต่ระหว่างการกินอาหารผมเนี่ยคุณใช้ยาได้แต่คุณต้องเจาะน้ำตาลไว้เสมอๆนะ เพราะว่าถ้ากินอาหารผมด้วยใช้ยาด้วยน้ำตาลจะลงเร็วไม่งั้นถ้ามันลงเร็วเกินไปเนี่ยคุณหน้ามืดได้เมื่อเวลาที่น้ำตาลถ้าลงลงลงรู้ปุ๊บท่านก็จะต้องลดยาลงมาเรื่อยๆนี่เป็นอีกความรู้หนึ่งที่ต้องคุยกันในรายละเอียดของคนที่เป็นเบาหวาน อันนี้ผมต้องขอคุยกันเป็นการเฉพาะคนแต่ละคนซึ่งการคุมยาการลดยาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะ อันนั้นก็จะต้องส่วนหนึ่งก็ต้องติดต่อทางไลน์ ต้องส่งข้อมูลต้องเช็คเลือดแล้วก็ส่งไลน์มาให้ผม ว่าตอนนี้น้ำตาลลงเหลือแค่นี้แล้วผมก็จะได้บอกว่า ยาที่คุณเคยกินเท่านั้นเท่านี้ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะเหลือครึ่งเดียวเหลือ1 ใน 4พออะไรต่างๆพวกนี้ก็ลดยาลงมาตามส่วนตามที่น้ำตาลมันลงลงลงและสุดท้ายท่านก็สามารถประสบความสำเร็จก็คืองดยาถาวรได้ทั้งหมด 100% ไม่ต้องกินยานะครับนี่คือวิธีการรักษาแบบธรรมชาติบำบัดที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบไว้ว่าวิธีการรักษาให้หายขาดมี นะครับมี ทำได้สามารถทำได้และทำได้ดีด้วยแล้วก็ดีกว่าการใช้ยาด้วย ดังนั้นท่านเองฟังแล้วก็ไป ชั่งใจเอาเองก็แล้วกัน ว่าท่านจะรักษาเบาหวานแบบ ธรรมชาติแบบนี้ หรือจะไปหาผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลไปกินยาตามที่เขาสั่งมา ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณางั้นข้อมูลทั้งหมดที่พูดมานี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์นะกับคนที่เป็นเบาหวานอย่างแท้จริงนะนี่คือการเป็นการบอกกล่าววิธีการรักษาเบาหวานแบบสุดขั้วเลยนะอันนี้ที่พูดในวันนี้นะครับ ต้องเริ่มที่ใจก่อนเลยนะต้องเริ่มที่สิ่งแวดล้อมก่อนเราต้องปรับสิ่งแวดล้อมให้พร้อมก่อน ต้องทำใจให้พร้อมก่อนที่จะต่อสู้ กับการเปลี่ยนแปลงของการกินอาหารอย่างยิ่งยวดอย่างมากมายแบบนี้นะครับแล้วผลออกมาคุ้มค่ามากคุ้มเหลือคุ้มบางคนนี่มากราบเลยแหละว่าขอบคุณเหลือเกินที่ มีวิธีการมีอาหาร ต่างๆให้จนทุกวันนี้เขาหาย เป็นคนที่มีร่างกายกำยำล่ำสันสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมาได้ดังเดิม แล้วก็เปลี่ยนวิถีการกินอาหารอย่างสิ้นเชิง มากลายเป็นกินอาหารสุขภาพได้อย่างอร่อยได้ตลอดชีวิตนะนี่คือสิ่งที่ ศูนย์ซีเกนประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งยวดมาแล้ว 28 ปีนะครับยังไงถ้าชมแล้วขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ แชร์ให้สักคนละ 3-4 แชร์นะครับเพื่อจะได้กระจายข้อมูลคลิปนี้ไปให้ท่านอื่นๆได้ฟังกันอย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณก็หวังว่าเบาหวานเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายจัดการง่ายไม่ยากการพูดในวันนี้ก็คงจะทำให้หลายๆท่าน ตาสว่างขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ